โอ้มาเจอสตรอเบอรี่ที่อ่า เวียงจันทน์เนาะโอ้โห อันนี้โทษนะครับเอ่อนำเข้ามาจากไหนครับเนี่ย
ของประเทศไทย
ประเทศไทยเหรอไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์
อ๋อแม่นว่าไทยออกมาจากสวีทอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อนี่นี่นี่
แม่นว่า
โอ้นี่นะเขาขายอะไรไม่รู้มันจะหมดแล้วเนี่ยเหลือไม่กี่อย่างเอง อันนี้คืออะไรครับเอ่อ ไดฟูกุใช่ไหมอ๋อไดฟูกุ อ๋อมันจะเป็นแบบอันนี้เขาเรียกอะไร
อ่าชาเขียวสตรอเบอรี่
ชาเขียว
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถั่วดำสตรอเบอรี่
อ๋อถั่วดำ
โดย
สตรอเบอรี่นี่อ๋อนี่ข้างในเป็นอย่างนี้ อ๋อแบบนี้ ราคาก็คือ
ใส่ใส่สตรอเบอรี่แบบนี้มันอ่าสิบห้าพันกีบเลยหนึ่งหมื่นห้าพันกีบ
หมื่นห้าสิบห้าพันกีบ
ตัวบ่มีตัวบ่มีสตรอเบอรี่แบบนี้สิบพันกีบหรือว่าประมาณ
อ๋อนี่เหรอ
หมื่นหมื่นกีบ
ข้างในคือเป็นเต็มลูกไหมหรือว่าแบบครึ่งหนึ่ง
สตรอเบอรี่เต็มเลย
ฮะ
เต็มแบบนี้เลยเจ้า
เต็มลูกเลยเหรอ
โดย
โอ้เต็มลูกเลย
นี่เขาเอามาปั้นนี่เป็นเครื่องปั้นของเขาเขาเฮ็ดใหม่ๆเลย
อ๋อปั้นใหม่เลยเหรอ
โดย
ปั้นให้ดูได้ไหม อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
พี่พี่พี่ขอ
ปั้นส
ขอขอขอหนีบคือหนีบคอหน่อย
ปั้นสตอปั้นสตอ
หนีบหนีบหนีบ
ปั้นสตรอเบอรี่ อ่ามาดูมาดู ผู้ใดอ๋อนี่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
อ่านี่เป็นกรรมวิธีขั้นตอนใช่ไหมเริ่มแรกเลย อ๋ออันนี้อะไรเอ่ย
โอ้ ตังเมตังเม
เป็นไส้
ฮะ
เป็นไส้มันจะเป็น
ไส้มัน
ใช่
เดี๋ยวมื้ออื่นเอ่อเฮ็ดเวียกวันสุดท้ายเนาะแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วเสาร์อาทิตย์
โหต้องชั่งด้วยเหรอ
แม่นแล้วเจ้า
โหต้องชั่งด้วย
นะ
สูตรเขาสุดยอดเลย Hello welcome you can try
ช่วยช่วยน้อง หน่อยพูดภาษา
you can order yeah. อ่า อ่ามีมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาซื้อนะครับนี่โอ้เป็นสตรอเบอรี่เลยนะแบบเป็นไส้แบบ จากสตรอเบอรี่หนึ่งลูกเลยนะ เขาขายหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกีบนะ เออแล้วก็หมื่นห้านะนี่ได้แล้ว อ๋อเขาไม่เอาถุงพลาสติกเออ ลดโลกร้อน <laughs>